คาเดี๋ยวบัดนี้เอา
ไก่ตัวนี้มันตามตำราตัว เนี่ย
สอบละร้อยสามสิบขึ้นร้อยห้าสิบนี่แหละครับ
ปีกยี่สิบเอ็ดเจ็ดยี่สิบสอง
ครับ อ่า
ทาน
สร้อยระยะหน้านกยุงตัวนี้
ฮะ ครับ
ไอ้หมอดำ
นะครับ
ปี
ไม่หนอวะ สิพี่นั่งวะ เออ
ประมาณสองหก สองห้าสองหก
นี่ว่า
แต่ว่า ปล่อยอยู่หรอกช่วงว่าหันคนให้สองพันบ่ปล่อยว่ะ
ครับ
แต่เสียนี้ห่อนเงินห้าร้อยก็เสียวดอก
เขียวอันนี้ใส่อยู่บ่ครับ
แต่เดี๋ยวหันมีเงินใส่อยู่
มันก็หาไงว่าแม่นไรก็น่าจะเดี๋ยวให้เกียร์เงี้ยดูป่ะนี่
ว่าว่าร้อยมันร้อยสูง บัดนี้ คันผู้ใดซื้อไปเอาไปตีเนี่ย ขัดแพ้เอาไก่มาคืน แต่ว่าเงินบ่ให้คืนเด้ เงินใส่
ว่าเนี่ย เล็บมือนางเนี่ย เอา โอ้เล็บมือนางเขาต้องเฮ็ดแล้วมันเฮ็ดยาก